The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าว ทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้ออัปเดตแบรนด์ดังอย่าง Tory Burch ที่ พี พี Group เพิ่งจัดงานฉลองเปิดสาขาใหม่ที่สยามพารากอนกับ topic นี้ กระหึ่มพารากอน พี พี Group จัดงานฉลองเปิดสาขาใหม่ Tory Burch The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ สุวดีพึ่งบุญพละและโอลานปุ้ยพันธวงศ์สองผู้บริหารใหญ่ พี พี Group จัดงานฉลองเปิดสาขาใหม่ Tory Burch แบรนด์ไลฟ์สไตล์ชื่อดังสัญชาติอเมริกัน ที่มีทั้งเสื้อผ้า เครื่องประดับ เครื่องหนังสุภาพสตรี งานนี้เรียกว่ากระแส Talk of the Town ด้วยการคว้าตัวพระเอกสุดฮอตอย่างณเดชน์คุกิมิยะ มาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษ นอกจากนี้ยังมีดาราเซเลบริตี้อีกคับคั่งที่มาพร้อมด้วยชุดสวยๆ สะดุดตาอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Tory Burch
ครับวันนี้ก็เป็นงาน Grand Opening ของสยามพารากอนของ Tory Burch นะครับเป็นการเปิดตัวของร้าน Flagship Store ของเราที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ครับ มีทั้งหมด สาม สาขานะครับ เราเปิดที่ชิดลมเซ็นทรัลชิดลมที่แรกนะครับ แล้วก็ที่ Emporium นะครับ แล้วก็สยามพารากอนเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดนะครับ พื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ ตอนนี้เป็น Spring Summer นะครับ สองพันสิบสี่ นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของ garden นะครับ เป็นเรื่องของการสีเขียว ถ้าเห็นเซเลบริตี้ที่ใส่ชุดเนี่ยก็จะเป็นออกโทนสีขาว สีเขียวนะครับ เป็น garden นะครับ เป็นคอนเซปต์ของสวนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างออกธรรมชาตินิดนึง
Tory Burch แบรนด์ไลฟ์สไตล์ชื่อดังสัญชาติอเมริกัน ที่มีชื่อเสียงในเรื่องการใช้โทนสีและลายพิมพ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นที่ชื่นชอบและครองใจสาวกแฟชั่นทั่วโลก รวมถึงดารา นักแสดงและเซเลบริตี้มากมาย ภายหลังเปิดตัวครั้งแรกในปีคริสตศักราช สองพันสี่ ก็ได้รับกระแสการตอบรับทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้าและเครื่องประดับอย่างล้นหลาม มาจนถึงปัจจุบันทำให้มีการขยายสาขาทั้งในรูปแบบ Freestanding Store ร้านค้าภายในห้างสรรพสินค้า และ Flagship Store กว่า หนึ่งพัน สาขาครอบคลุมทั่วโลก สำหรับ Tory Burch สาขาสยามพารากอนก็ได้เปิดตัวอย่างครบครันด้วยคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า เครื่องหนังชิ้นเล็ก เครื่องประดับต่างๆ และแน่นอนว่าสินค้าแทบทุกชิ้นนั้น จะต้องมาพร้อมกับลายพริ้นท์สุดสะดุดตา ควบคู่กับงานปักด้วยจิวเวลรี่ชิ้นเล็กใหญ่ ที่ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Tory Burch ที่พร้อมจะให้เหล่าแฟชั่นนิสต้าทุกคนได้จับจองไป Mix and Match กันค่ะ อย่างเช่นรองเท้าหนังยอดนิยมจากแบรนด์ Tory Burch ที่มีให้เลือกสารพัดเฉดสีเข้ากับทุกสีสันของเสื้อผ้า จึงไม่น่าแปลกใจถ้าช่วงนี้ส่องดู ไอ จี ของบรรดาเซเลบริตี้คนดัง อย่างชมพู่อารยาเอฮาเกต หรือสาวสวยวัยใสแป้งพลอยวาลินทรงประกรณ์รุ่น Miller Sandal ติดเท้าโชว์เอกลักษณ์โลโก้ Double T ที่แสนโดดเด่นให้สะดุดตาสาธารณชน โดยรองเท้ารุ่นนี้มีชื่อเรียกสั้นๆว่ารุ่น Miller เป็นรองเท้าแตะหนังที่สวมใส่สบาย ด้วยดีไซน์แบบทรงเปิดโล่งเหมาะกับการสวมใส่ในหน้าร้อนแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อที่เรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town แบบสุดๆในขนาดนี้ ของวิธีการประกวด Miss Thailand Universe สำหรับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กถึงความไม่เหมาะสมในหลาย ๆ อย่างของผู้ที่ได้รับตำแหน่งกับ topic นี้ เคลียร์ทุกประเด็น ฝ้ายเวรุรี ขอโอกาสยันไม่คิดสละตำแหน่ง The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะฝ้ายเวรุรีดิษยบุตร Miss Universe Thailand สองพันสิบสี่ นางงามสาวคนล่าสุดที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ ถึงความไม่เหมาะสมของ Miss Universe Thailand เกิดการคัดค้านไม่ยอมรับผลการตัดสิน อีกทั้งยังถูกครหาว่าเป็นเด็กเส้น ไม่มีความเหมาะสมกับตำแหน่ง พร้อมทั้งเปรียบเทียบว่ารองอันดับหนึ่งอย่างน้องแอลลี่พิมพ์บงกชจันแก้ว สาวลูกครึ่งไทยแคนาดา เหมาะสมกับตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันสิบสี่ มากกว่า ล่าสุดฝ้ายเวรุรีได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก รวมถึงถูกขุดคุ้ยพฤติกรรมในอดีต หลังจากที่ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติ และรับรู้ถึงกระแสต่อต้านที่เกิดขึ้นในสังคม
ไม่ได้ล็อกตัวแน่นอนค่ะ ซึ่งจะเห็นได้จากวันที่ประกาศผลเลยค่ะ ว่าหนูตกใจมากจริงๆค่ะ คือไม่ไม่ได้รู้อะไรเลยค่ะ แน่นอนนะคะ จริงๆแล้วคือมันก็เป็นคำตัดสินของคณะกรรมการนะคะ ซึ่งมันถือว่าเป็นที่สิ้นสุดอะค่ะ แล้วเราก็ต้องเคารพถึงคำตัดสินของคณะกรรมการ
ด้านรองอันดับหนึ่งแอลลี่ พิมพ์บงกชจันแก้ว เปิดใจตอนวินาทีที่ประกาศผลอยู่บนเวที ร้องไห้เสียใจที่พลาดตำแหน่ง พร้อมเคลียร์ข่าวลือที่ว่าทีมงานให้เธอเป็นตัวเต็ง
หนูต้องเคารพการตัดสินของกรรมการค่ะ หนูต้องยอมรับค่ะ ไม่ไม่เสียใจค่ะ ดีใจคือแบบมีคนเชียร์ก็ดีใจที่มีคนแบบเชียร์หนูเป็นกำลังใจให้ หนูไม่รู้ว่าทำไมคนคิดแบบนั้นค่ะ คืออันนี้เป็นความฝันของหนูเป็นฝันของหนูค่ะ ไม่ใช่ของของคนอื่น
นอกจากนี้ในส่วนผู้เข้าประกวดที่ได้รองอันดับสอง น้ำเพชรสุนัทนิกากิษดาสุวรรณ ก็โดนตั้งข้อหาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องโกงอายุในการประกวด รวมถึงมีการขุดภาพที่เจ้าตัวเคยประกวดเวทีเซ็กซี่มาก่อน
ภาพนั้นคือเป็นการที่หนูประกวด Fit and Firm Body Search สองปี สองพันสิบสอง หนูก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะกับรูปภาพที่มันอาจจะออกมาแรง เพราะว่าตอนนั้นที่เห็นว่าหนูค่อมเอวแจ็คอยู่ใช่ไหมคะ หนูกำลังซิทอัพอยู่ ที่หนูเกิดนะคะก็คือ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลาเกิด สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ
ยังไงเจ้าตัวก็ยืนยันแน่นอนค่ะว่าไม่ขอถอนตัวจากตำแหน่ง และจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยให้ดีที่สุด เพราะกรรมการได้เลือกตนมาแล้ว พร้อมทั้งขอให้คนไทยเอาใจช่วยเธอ ในฐานะตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss Universe สองพันสิบสี่ ที่เมืองฟอนตาเลซารัฐเซอาราประเทศบราซิลด้วย The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive กับการติดตามหัวข้อข่าวสำคัญทุกแวดวงของบุคคลสำคัญระดับ A-list ที่คุณอาจจะยังรู้ไม่หมด จะถูกนำมาขยายและตีแผ่ทุกหัวข้อข่าวของเหล่าเซเลบริตี้ประเด็นฮอตของคนดังในแวดวงบันเทิงมาอัปเดตอย่างเจาะลึกและน่าติดตามมากที่สุดของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของเล็กกรกนกยงสกุล ที่เราได้ข่าวมาว่า เธอเป็น working woman ที่รักการทำงานมาก ๆ แต่ไม่วายหาเวลาฟิตหุ่นทุกวัน The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุด ๆ กับ topic ว่า ดูแลตัวเองตามสไตล์ working woman ในแบบเล็กกรกนกยงสกุล The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ เซเลบสาวนักธุรกิจที่ควบงานหลายตำแหน่ง ทั้งธุรกิจโรงแรมโบ๊ทลากูนที่ภูเก็ต ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัว และเป็นผู้บริหารของโรงแรมมาดูสิ จนกลายเป็น working woman เต็มตัว เธอทำงานด้วยความหลงใหลและสนุกกับงานที่ทำเต็มร้อย กับทุกอย่างที่เธอต้องรับผิดชอบ เนื่องจากบทบาทของเธอนั้นต้องดูแลหลาย ๆ ธุรกิจทำให้เธอต้องแบ่งเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน หนึ่ง วัน ให้ออกมาคุ้มค่าทุกนาที และต้อง plan เวลาล่วงหน้าข้ามเดือนเลยล่ะค่ะ
จะเป็นคนที่เป็นคนที่มี passion ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยชอบทำเต็มที่ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการท่องเที่ยวรับประทานอาหารการทำงาน สิ่งอะไรที่ชอบเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มุ่งแล้วก็โฟกัสเป็นอย่างเป็นอย่างไปเคยถึงขนาดว่าสมัยเรียนจะต้องส่งการบ้านแล้วไม่ได้นอนทั้งคืนเลยสามวันก็มีเพื่อจะต้องทำให้เสร็จและต้องทำให้ดีที่สุด หรือว่างานบางอย่างก่อนที่จะทำเนี่ย study มาแล้วว่าความเป็นมาอะไรยังไงแล้วก็จะมีการเตรียมงานล่วงหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงแม้ว่างานจะรัดตัวขนาดไหน แต่เพราะเธอเป็นสาวที่รักสุขภาพมากๆ หนึ่งวันของเธอต้องแบ่งเวลาให้กับการออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง นอกจากนี้เธอยังมีเทรนเนอร์ส่วนตัวมาคอยช่วยดูแลการออกกำลังกายของเธอทุกเช้าอีกด้วย แล้วถ้าเดือนไหนมีการจัดงานวิ่งมาราธอนขึ้น เธอก็พร้อมจะถอดชุดสวยมาใส่ชุดสปอร์ตมาร่วมวิ่งในงานอยู่บ่อยๆด้วยล่ะค่ะ
เป็นคนที่ค่อนข้างรักษาวินัยในการออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งประมาณ ห้า ครั้ง แล้วก็จะออกสลับกันไป cardio คือการวิ่งบน treadmill หรือ elliptical ประมาณสัก สี่สิบห้า นาที ก็จะ burn ประมาณอย่างน้อย เจ็ดร้อยแคลอรี่แล้ว แล้วก็จะมีเทรนเนอร์เทรนเนอร์คือว่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพื่อให้เรา firm และโทนขึ้นเป็นการเล่น weight แล้วก็ ที อาร์ เอ็กซ์ ผสมกันไปด้วย อาทิตย์ละครั้งแล้วก็จะมีไปโยคะ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านก็คือคลีโยคะตรงหลังสวน นานๆทีก็จะมีไปปีนเขาบ้าง ดำน้ำบ้าง หรือบางทีก็จะมีไปวิ่งมาราธอน ถ้าเวลามีกิจกรรมหรือมีงานใหญ่ๆ เช่นอย่างงานวิ่งมาราธอนที่เขาใหญ่ของ North Face หรือว่าโคลัมเบียที่พัทยาค่ะ แล้วก็เทรนเนอร์ก็คือจะมาส่วนตัวอยู่แล้วที่คอนโด ก็เขาจะมาเป็นอาทิตย์ละสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำงานหนักและยังรักสุขภาพขนาดนี้ ธุรกิจที่ภูเก็ตของครอบครัวที่ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นนั้น คงจะอยู่ได้อีกนานแน่ๆเลยล่ะค่ะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่จะอัปเดตทุกข้อมูล ทุกข่าวคราว ทุกเรื่องราวของเหล่าดาราเซเลบริตี้รวมไปถึงการติดตามกระแสข่าวดังของบุคคลสำคัญระดับ A-list ในอีกหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจ และทุกหัวข้อข่าวจะถูกนำมาเปิดอ่านและขยายทุกข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อระดับ Go Inter จากนิตยสาร Vogue ของแบรนด์ Sretsis โดยสามพี่น้องครอบครัวสุขาหุด คล้ายเดือน พิมดาว มัทินา ที่นำแบรนด์เสื้อผ้าสัญชาติไทยไปร่วมโชว์แฟชั่นวีคระดับอินเตอร์ที่ญี่ปุ่น ภายในงาน Mercedes-Benz Fashion Week โตเกียวกับ topic นี้ Sretsis นำคอลเลกชัน Autumn Winter สองพันสิบสี่ สู่รันเวย์ระดับอินเตอร์ในงานโตเกียวแฟชั่นวีค The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Sretsis ของสามพี่น้องครอบครัวสุขหุด คล้ายเดือน พิมดาว มัทินา ที่นำแบรนด์เสื้อผ้าสัญชาติไทยไปร่วมโชว์แฟชั่นวีคระดับอินเตอร์ที่ญี่ปุ่น ภายในงาน Mercedes-Benz Fashion Week โตเกียว โดยมีคิโกะ มิซึฮาระ นางแบบชื่อดังระดับอินเตอร์ ร่วมเดินโชว์คอลเลกชัน The Curious Club of Gentlewoman ประจำซีซั่น Autumn Winter สองพันสิบสี่ นี้ด้วย
เหตุผลที่เราเลือกมาทำแฟชั่นโชว์ที่ Japan Fashion Week เพราะว่า เราได้ทำงานกับที่ตลาดโชว์รูม agent ที่ญี่ปุ่นมา สามถึงสี่ ปี แล้วก็ตลาดนี้มี การโตที่ดีมาก แล้วเราก็มองเห็นว่ามันยังมี แนวโน้มที่จะโตขึ้นอีกเยอะ เราก็คิดว่าครั้งนี้เป็นโอกาสเหมาะที่เราจะได้มา present image ของ Tressis อย่างชัดเจนกับที่ Japan Fashion Week
Sretsis เปิดโชว์ด้วยชุดในช่วงเช้าเป็นลุคที่ได้กลิ่นอายมาจากสาวเชียร์ลีดเดอร์ ชุดยูนิฟอร์มของนักเรียน แสงไฟยามเช้าทำให้ผู้ชมเห็นถึงกิจกรรมของสมาชิกที่อยู่ในคลับ ผ่านบานกระจกส่วนหนึ่งของฉากบนเวที บางคนนั่งดื่มกาแฟ อ่านหนังสือ บางร่วมกลุ่มกันซ้อมลีดเดอร์ ถัดมาเป็นชุดกลางวันที่twist look ของเครื่องแต่งกายของผู้ชายที่เป็นเชิ้ตทักซิโด แจ็คเก็ตเข้ากับ detail ความเป็นผู้หญิง ด้วยวัสดุผ้า fur พิมพ์ลาย windowpane ที่มีดอกคาร์เนชั่นผสมอยู่ มีการใช้เทคนิคตัดเย็บระบายทั้งเสื้อและกระโปรง คล้ายกับกลีบดอกคาร์เนชั่น ปรับโครงเสื้อให้เข้ากับ silhouette ของผู้หญิงมากขึ้น ปิดท้ายช่วงกลางคืนในชุดค็อกเทลเล่น layer ด้วยดอกคาร์เนชั่นที่บานสะพรั่งท่ามกลางสีสันแสงไฟยามค่ำคืน finale กับนางแบบสาวชื่อดัง คิโคมิซึฮาระ ที่สะกดสายตาทุกคู่ด้วยลีลาสะบัดกระโปรง ที่ตกแต่งด้วยดอกคาร์เนชั่นอยู่ตรงปลายเวที อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เสียงเพลงประกอบโชว์ที่ได้ศิลปินมืออาชีพอย่างคุณตุลไวทูลเกียรติมาดูแลให้จากเมืองไทย ภาพรวมของคอลเลกชันนี้นำเด่นด้วยลุคทะมัดทะแมนแบบ masculine ที่ผสมผสาน detail การตกแต่งและการตัดเย็บที่คงความเป็นผู้หญิง สะท้อนออกมาผ่านดอกคาร์เนชั่น ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาจากเทคนิคพิเศษทางด้าน cutting การย้อมสีและการเย็บ ยังไงก็ต้องขอยกนิ้วให้กับ สาม พี่น้องสุขหุด เจ้าของแบรนด์ดังอย่าง Sretsis สำหรับคอลเลกชัน Autumn Winter สองพันสิบสี่ ที่ได้ดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยงาม ใครอยากมีไว้จับจองก็ลองแวะกันไปได้นะคะ เพราะตอนนี้ Sretsis เปิด flagship store ใหม่ที่ Central Embassy ชั้น สอง ด้วย